อันนี้ผมยังไม่ได้ขึ้นบ้านใหม่ใครที่บนพระมาให้ผมเนี่ย
อ่ะมา
ฮะ
นี่นี่นี่
โคมไฟ
นี่คืออ่ะ
ก็โคมไฟอ่ะ
ถูกโคมไฟก็ถูกแล้ว
โคมไฟ ก็เห็นเห็นตรงนี้
อ้าว
นี่
ไหมเห็นตรงนี้ไหมเห็นโคมไฟ
นี่ ช่วยพูดช่วยพูดให้มันดูมีความรู้สึกอุ้ย
มีสามดวงเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยว
ใช่เออเดี๋ยวนะ
ช่วยพูดว่า
หนึ่งสองสามดวง
จริงดวงนี้แพงนะดวงเนี้ย
คนดูก็รู้โคมไฟ
ก็ต้องอุ้ยมีอะไรคะต้องเป็นจุดพิเศษอะไรเนี่ยไม่ใช่โอ้ยโคมไฟจบพูดต่อไม่ได้เลย
เอ้า
แล้วก็ทรงโค้งเห็นไหมเนี่ยลักษณะทรงโค้งจริงๆต้องบอกว่าอาจารย์เนี่ยจะบอกหลายๆท่านว่าถ้าเกิดในลักษณะทรงโค้งที่เป็นโค้งแบบเนี้ยไม่แนะนำฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดีจังเลยอ่ะอุ้ย
ทำไมทำไมคะ
มันออโต้
ไม่ออโต้ค่ะเขาว่าอยาก
อ๋อเหรอฮะโอเค
ครับ
รู้ว่าพี่แต่งงานกันมากี่ปีแล้ว
แปดปี เห็นไหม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 ตะกิดเลย
หน้ามาเลย
เห็นไหมพอตะกิดไปไง
พี่ยูริเป็นคนถึงแค่ไหนอะ
ยูเป็นคนไม่ขี้หึงเลยถามเขาเลย
อ้า ตายแล้วบอลจริงหรือเปล่า
ดู
เดี๋ยว
ยังไง
เดี๋ยว เธอเธอสนิทกับฉันจริงปะเนี่ย เธอสนิทกับฉันจริงปะเนี่ย
เนี่ยคนดูตอนนี้คนดูสับสนแล้วนะสรุปพี่ยูยัง
นี่ นี่
ฉันว่านะคนที่หึงเธอ
ไงกันแน่
จริง
หึงยิ่งกว่าฉันอีกจะบอกให้เธอหึงกว่าฉันยิ่งกว่าฉัน
พูดนี่พูดไม่อายปากเลยฉันไม่ได้เป็นคนขี้หึง
หน้าพี่บอล
แล้วที่เป็นร้องไห้ที่บ้านคืออะไรบอลเออ
อยากมีลูกบุญธรรมนะแบบเออเด็กเด็กอายุสิบเจ็ดสิบแปดผู้หญิงอะไรเงี้ย ลูกบุญธรรมอะไรเงี้ย
ช่วยหันมามองกล้องกัน
อยากมีมากไหมคะอยากมีมากไหมจ๊ะ
เออเออ เออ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 นี่ไงนี่ไง
อยากมีมากไหม อยากมีมากไหม
พี่ยูพี่ยูคิดว่าพี่บอลเป็นผู้ชายที่เจ้าชู้ปะ
มากค่ะ
ไม่มีเลยไม่มีแบบความคิดสักนิดแบบคิดก่อน
ไม่มีเลยมากมากเป็นคน ไม่มีสติยับยั้งชั่งใจอะ